ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ สิ่งที่แมนยูควรทำเป็นอย่างยิ่งหลังป๊อกบาโชว์เทพ หลังลงสนามให้ทีมชาติฝรั่งเศสไป 3 นัดในศึกยูโร 2020 พอป๊อกบาแสดงให้เห็นอีกครั้งและอีกครั้งว่าตัวเขาเป็นดาวเตะระดับโลก และนี่คือสิ่งที่แมนยูไนเต็ดควรทำเป็นอย่างยิ่ง 1. อันดับแรกต่อสัญญาใหม่ออกไปให้ได้ก่อน เพราะตอนนี้เหลือสัญญาอีกแค่ปีเดียว หากทำไม่สำเร็จก็จะไม่ต้องขายออกจากทีมในตลาดรอบนี้เลยมิฉะนั้นอาจจะเสียไปแบบฟรีๆหลังจบฤดูกาล 2021-2022 แล้วคิดดูแมนยูไนเต็ดจะเสียหมาขนาดไหน ถ้าต้องเสียดาวเตะค่าตัว 89 ล้านปอนด์ผู้นี้ไปแบบฟรีๆถึง 2 ครั้ง 2. ฤดูกาลหน้าให้เขาเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางเท่านั้น ไม่ใช่หน้าซ้ายหรือหน้าขวา ต่อให้แม็กเฟรดเข้ากันขนาดไหนก็ต้องให้ป๊อกบาเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางที่สามารถสร้างประโยชน์ได้สูงที่สุด 3. ค้นหาเด็กยกเปียโนอย่างเอ็นโกโลกองเต้ให้เขา หมายถึงมิดฟิลด์ตัวรับพันธุ์แท้ ผู้มีหน้าที่บดบี้ทำลายเกมคู่แข่ง ตัวอย่างเช่นดีแคนไรส์หรือเวลเฟรดเอ็นดีดีหรือปรับแต่งสกอตแม็กโทมิเนให้เล่นเกมรับอย่างเดียว เพื่อช่วยให้คุณป๊อกขับเคลื่อนเกมรุกอย่างมีอิสระมากที่สุด เหมือนที่เห็นในทีมชาติฝรั่งเศส 4. สร้างบรรยากาศให้ทีมปีศาจแดงให้ใกล้เคียงกับทีมชาติฝรั่งเศสมากที่สุด เช่นเดียวกับแสดงความทะเยอทะยานด้วยการซื้อปลากระหลังอย่างราเฟลวารานมาร่วมทีม 5. หากเจ้าตัวยืนยันหนักแน่นว่าจะย้ายทีมอย่างแน่นอน ก็ต้องพยายามโน้มน้าวให้เขาต่อสัญญาใหม่ออกไปก่อน แล้วรับปากว่าจะยอมปล่อยตัวเพื่อให้ได้ราคา และไม่เสียไปแบบฟรีๆ หลังจากนั้นเอาค่าตัวของพอป๊อกบาไปซื้อแจ็คกรีลิชมาร่วมทีม แล้วถอยบรูโน่เฟร์นันเดสมาเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวกลาง เปลือยตัวตนอาหมัด ดิยัลโล่ การเร่งรีบไม่ใช่สไตล์ของผม ผมรู้ว่าตัวเองอายุยังน้อย ซึ่งต้องพัฒนาไปอย่างช้าๆ และมีสมาธิกับการพัฒนาตนเองในแต่ละวัน ดังนั้นผมจึงเป็นคนที่อดทนและทราบดีว่า หากผมทำทุกอย่างได้ถูกต้อง โอกาสของผมจะตามมา ผมต้องเรียนให้ทราบว่าแม้ผมเพิ่งย้ายมาที่แมนยูไนเต็ดเพียงไม่กี่เดือน แต่มีหลายๆสิ่งที่ยิ่งใหญ่เกิดขึ้นกับผมในช่วงที่อยู่ที่นี่ ยกตัวอย่างเช่นการทำประตูแรกของตนเองในเกมดวลเอซีมิลาน ในตอนที่ผมมองเห็นว่าบรูโน่ เฟร์นันเดสสังเกตเห็นการวิ่งของผม และบอลกำลังลอยมาทางผม ผมมีเพียงทางเลือกเดียวเท่านั้นก็คือการโหม่งกลับหลัง ถ้าหากผมเอาบอลลงและพลิกตัว แนวรับอาจจะเข้ามาแย่งมันไปจากผมได้ ดังนั้นสิ่งที่ว่ามาจึงไม่ใช่ทางเลือก ผมไม่แม้แต่จะคิดว่าบอลจะมาทางผมด้วยซ้ำไป ผมก็ใช้แค่ศีรษะเล่นบอล ผมไม่สามารถโหม่งแรงจนเกินไปหรือเบาจนเกินไป เพราะมันอาจจะพลาดและผู้รักษาประตูอาจจะป้องกันได้ ดังนั้นก็แค่สะกิดบอลและมันลอยเข้าประตูไป ความคิดวาบแรกที่เกิดขึ้น โอ้แม่เจ้า ฉันทำประตูในสีเสื้อยูไนเต็ด ผมแทบไม่เชื่อเลย ความคิดต่อมาของผมก็คือวิลลี่บาเซโนตาบี อดีตเพื่อนร่วมทีมของผมที่เพิ่งเสียชีวิตไปก่อนหน้านั้นประมาณ 2 สัปดาห์ เขาเป็นเพื่อนที่ดีของผม นักเตะชาวไอวอรี่โคสต์อีกคนหนึ่งที่อยู่ในทีมเยาวชนของอาตาลันตา และเขามักจะแสดงท่าทางการฉลองหลังจากทำประตูให้ผมดูอยู่เสมอ ซึ่งเขาเคยพูดไว้ว่า หากเขาทำประตูแรกให้กับทีมชุดใหญ่ของอาตาลันตาได้ นั่นคือวิธีที่เขาจะแสดงออกมา ดังนั้นในตอนที่ผมทำประตูในเกมดวลมิลาน สิ่งนั้นออกมาจากความรู้สึกของผม ฉลองเหมือนกับวิลลี่บาเซโนตาบี ผมจึงฉลองโดยใช้ท่าของเขา ผมต้องการจดจำเขาแบบนั้น ผมต้องจดจำเพื่อนที่ดีของผม มันเป็นช่วงเวลาที่เร้าอารมณ์ผมอย่างมาก และเป็นช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมในอาชีพของผม ทุกอย่างเป็นเรื่องที่ยากจะเชื่อได้ ไม่กี่ปีก่อนหน้านั้น ผมไม่เคยคาดหวังกับสิ่งเหล่านี้เลย การทำประตูแรกของผมให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจบเกม ในตอนที่ผมกลับบ้าน ผมมองตัวเองในกระจก และไม่เชื่อกับสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้น แต่ชีวิตก็เป็นเช่นนั้น มันมอบสิ่งที่คุณไม่ได้คาดคิดเอาไว้ 2 สัปดาห์ก่อนหน้านั้น หลังจากที่ผมประเดิมสนามให้ยูไนเต็ดในเกมดวลกับเรอัลโซซิดาดหลังจบเกม ผมได้โทรศัพท์ไปหาแม่และท่านร้องไห้ ท่านบอกว่าไม่อยากเชื่อเลยสำหรับผมแล้วมันเป็นความรู้สึกที่น่าเหลือเชื่อ เพราะการได้ลงเล่นในเกมระดับสูงที่สุดเกิดขึ้นในชีวิตเพียงหนเดียวเท่านั้น แม่ภูมิใจกับผมจริงๆ ท่านมั่นใจเสมอว่าผมจะทำได้ แต่ท่านก็เตือนตลอดเช่นกันว่าให้ผมถ่อมตัว ทำงานหนักและอย่ายอมแพ้ ในตอนที่ท่านเห็นผมลงสนามในช่วงประมาณ 8 นาทีนั้น มันคือทุกๆสิ่งสำหรับท่าน พวกเราไม่อยากเชื่อเลย ทุกๆอย่างมันเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อ และผมคิดว่าเรื่องทุกๆอย่างที่เกิดขึ้น ผมอยากขอขอบคุณพระผู้เป็นเจ้า ผมเป็นมุสลิม ผมสวดมนต์อย่างมาก และผมทำทุกๆอย่างที่ผมขอถูกให้ทำในฐานะชาวมุสลิม ในตอนที่ผมสวดมนต์ผมร้องขอพระผู้เป็นเจ้าให้มอบความแข็งแกร่งและสุขภาพดีให้กับผม เพราะเมื่อคุณมีสุขภาพที่ดี คุณก็สามารถทำหลายๆสิ่งได้มากมาย ผมเป็นผู้นับถือที่แท้จริง และผมต้องขอบคุณพระผู้เป็นเจ้าสำหรับองค์ประกอบทุกๆอย่างในชีวิตของผม ผมสวดมนต์ขอบคุณพระผู้เป็นเจ้าทุกๆวันก่อนลงสนาม ผมจะกล่าวบิสมิลลาห์และทำสิ่งเดิมอยู่เสมอในตอนที่ผมออกจากสนาม เพื่อเป็นการขอบคุณพระเจ้า ผมทำสิ่งนี้อยู่เสมอ มันเป็นเรื่องสำคัญสำหรับผม ศาสนาช่วยผมได้เป็นอย่างมาก และเป็นเช่นนั้นเสมอ มีหลายเรื่องที่ผมได้เอ่ยขอบคุณไปแล้วก่อนหน้านี้ เหมือนอย่างช่วงเวลาของผมที่อาตาลันตา มันเป็นสโมสรที่เคร่งครัด สโมสรที่ช่วยให้คุณเติบโตในฐานะนักเตะ และวันนี้ผมภูมิใจมากที่เคยเล่นให้กับพวกเขา ผมสามารถบอกกับใครก็ได้ว่า ผมเป็นผลผลิตจากระบบเยาวชนในอิตาลี อาตาลันตาเป็นสโมสรที่มีลักษณะพิเศษ มันถูกจัดตั้งให้ทำงานหนัก เอาจริงเอาจัง และวันนี้ผมมีความสุขที่สามารถเอ่ยได้ว่าเคยเป็นส่วนหนึ่งของสโมสรอย่างอาตาลันตา ผมรักช่วงเวลาในการอยู่ในระบบเยาวชนของที่นั่น และผมโชคดีพอที่สามารถทำประตูแรกในการประเดิมทีมชุดใหญ่ ภายใต้การนำของจานปิเอโล กัสเปรินี คนที่มอบงานอันยากลำบากให้กับนักเตะ แต่ก็มีความเชื่อในตัวผมอย่างมาก ผมคิดว่าผมลงสนามไปแทนโยซิป อาลิซิตในนาทีที่ 79 ในเกมดวลกับอูดิเนเซ่ก่อนลงสนาม กัสเปรินีมอบความแข็งแกร่งและกระตุ้นผมอย่างมาก โดยพูดว่าเล่นไปเลยอามัดทำในสิ่งที่แกทำอยู่เสมอ ผมมั่นใจจริงๆในตอนที่ลงสนามและในตอนที่ผมได้บอล ผมทำได้เพียงยิงเท่านั้น เพราะไม่มีใครที่ผมจะส่งไปให้ได้ และผมไม่สามารถครอสบอลได้ ดังนั้นผมมีแค่ต้องยิงและเห็นว่ามันเสียบตะข่าย มันเกิดขึ้นตรงหน้าแฟนบอลและเป็นความรู้สึกที่ไม่น่าเชื่อ คำนั้นอีกครั้งไม่อยากจะเชื่อเลย นั่นคือความรู้สึกในตอนที่สโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของอังกฤษ บอกว่าพวกเขาต้องการเซ็นสัญญากับผม ตอนนี้ผมมีความสุขมากที่ได้อยู่ที่นี่ในแมนเชสเตอร์ นี่คือสโมสรที่มีความทะเยอทะยาน สโมสรซึ่งต้องการอยู่ในจุดสูงสุดเสมอ สโมสรซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างมากในการเติบโตและพัฒนาของผม ผมอาจจะอยู่ที่นี่เพียงแค่ไม่กี่เดือนเท่านั้นทว่าสิ่งที่ผมเห็นมาจนถึงตอนนี้ ความประทับใจที่ผมมีอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆ สิ่งที่แตกต่างหลักๆเลยระหว่างที่นี่กับอาตาลันตาคือการซ้อมของที่นี่เน้นหนักในเรื่องของพละกำลังร่างกายมากกว่า ให้ความสนใจที่การคุมบอลมากกว่า รวมถึงหลายๆสิ่งตรงนั้น ผมคิดว่าผมพัฒนามากขึ้นในฐานะนักฟุตบอล หากเปรียบเทียบกับตอนอยู่ที่อิตาลีทว่านับตั้งแต่ผมอยู่ที่อาตาลันตา ผมคิดว่าผมได้รับการศึกษาที่ดีในด้านฟุตบอล เพราะผมก้าวขึ้นมาจากทีมเยาวชนที่ดีที่สุดในอิตาลี กัสเปรินีเป็นคนที่มอบงานที่ยากลำบากให้กับนักเตะ ดังนั้นก่อนย้ายมาที่นี่ผมได้พัฒนาในบางจุดไปบ้างแล้ว แน่นอนว่าทั้งสองทีมมีจุดที่คล้ายกันอย่างมาก ทั้งสองทีมให้โอกาสกับนักเตะอายุน้อยเยอะมากๆ ในตอนที่ผมประเดิมสนามบนเวทีพรีเมียร์ลีกดวลกับเลสเตอร์ แนวรุก3รายในทีมที่ผมมี เมสันกรีนวูดและแอนโทนีเอลังกา มี2คนอายุ 18 และอีกคนอายุ 19 ปี มันเป็นเรื่องยากที่จะเข้าใจในเรื่องการส่งแนวรุกหนุ่มลงสนามด้วยกัน มันเป็นการแสดงให้เห็นว่าสโมสรนี้เชื่อมั่นในนักเตะหนุ่ม มันมอบช่วงเวลาของการพัฒนาให้กับคุณ และในตอนที่สโมสรเห็นคุณลงไปซ้อมกำลังทำได้ดีและทำตามในสิ่งที่คุณบอกให้ทำ จากนั้นคุณก็จะได้โอกาสอย่างที่ต้องการ ผมเล่นให้ที่นี่เหมือนกับตอนที่เล่นในอิตาลี แน่นอนว่าโค้ชทำทีมในทิศทางที่ต่างกัน แต่ที่นี่ผมก็กำลังเล่นในตำแหน่งแนวรุกทางขวา มีอิสระต้องบุกและป้องกัน ในอิตาลีมันเป็นกรณีของการออกไปและทำเกมรุก แต่หลังจากนั้นป้องกันและมันเหมือนกันกับที่นี่ ผมเห็นว่าตัวเองเป็นนักเตะแนวรุกทางขวามากกว่าเดิม แต่ผมพูดแบบนั้นอยู่เสมอ ในฟุตบอลคุณไม่ควรมีตำแหน่งที่ชื่นชอบ โอเคบางทีคุณอาจจะมีความพึงพอใจ แต่คุณควรจะพร้อมไม่ว่าตำแหน่งไหนก็ตาม ผมเคยเล่นแนวรุกทางซ้ายทางขวา และผมก็เคยหุบไปเล่นตรงกลาง ดังนั้นสำหรับผมแล้วทุกๆตำแหน่งเหมือนกัน ถ้าโค้ชบอกให้ผมลงเล่นในตำแหน่งเฉพาะ มันก็คงมีเหตุผลในเรื่องนั้น ผมจะไม่โต้เถียง ผมก็แค่เล่นในตำแหน่งนั้น ถ้าให้ผมพูดถึงตำแหน่งที่ชอบจริงๆ ผมจะบอกว่าเล่นแนวรุกทางขวา เพราะจากจุดนั้นผมสามารถเลี้ยงบอลและพาบอลไปยังพื้นที่ลึกในแดนฝ่ายตรงข้าม ดังนั้นผมคิดว่านั่นคือตำแหน่งที่ผมชอบมากที่สุด แต่ผมต้องพร้อมกับทุกๆตำแหน่ง สิ่งที่สำคัญคือผมทำงานหนักต่อไปและพัฒนาเกมของตนเอง ทุกคนที่นี่เป็นคนที่ยอดเยี่ยม โอเลกุน่าโซชา เฟร็ด ดารินเฟชเชอร์ ไมเคิลคาริก คีแรน แมคเคนนา พวกเขาทุกคนมอบคำแนะนำในตอนซ้อมให้กับผม ผมได้ยินพวกเขาตะโกนมาที่ผมว่าทำต่อไปเลยอามัดทำต่อไป และสิ่งนี้ทำให้ผมอยากลงซ้อมให้หนักกว่าเดิม พวกเขาช่วยผมเยอะมาก พูดกับผม บอกผมในตอนที่ทำพลาด พวกเขาบอกผมในตอนที่ผมกำลังทำได้ดี และนั่นเป็นเรื่องสำคัญ โดยเฉพาะสำหรับนักเตะอย่างผมที่อายุอย่างน้อย พวกเขาช่วยเหลือผมอย่างมาก ช่วยเหลือผมเป็นอย่างมากจนถึงตอนนี้ ในช่วงเดือนแรกๆของปี 2021 ผมมีโอกาสไม่มากเท่าไหร่ ผมทำประตูในเกมพบ AC มิลาน ทำแอสซิสต์ให้เมสันในเกมดวลเลสเตอร์ ดังนั้นจึงมีช่วงเวลาที่ดีอยู่ในสนามอยู่บ้าง แต่สิ่งหนึ่งที่ยังคงตราตรึงอยู่กับผมก็คือ ตอนที่ผมเป็นตัวสำรองในเกมพบฟูแล่มในเกมแรกในโอลด์แทรฟฟอร์ด ซึ่งมีแฟนบอลเข้าชมเกมนัดแรกตั้งแต่ผมย้ายมา แม้ว่าผมอยู่ในม้านั่งสำรอง ผมกำลังชมเกมไปพร้อมแฟนบอล ซึ่งทำให้ผมได้ยินพวกเขาร้องรำทำเพลง มันเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์มาก จากนั้นผมคิดกับตัวเองว่าจะเป็นอย่างไรหากมีแฟนบอลเต็มสนาม มันจะเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อ เร้าอารมณ์ แฟนบอลทุกๆคนกำลังร้องเรียกชื่อคุณ เหมือนอย่างที่ผมได้ยินพวกเขาร้องเรียกชื่อของบรูโน่ จินตนาการแฟนบอลทุกคนกำลังร้องเพลงด้วยชื่อของคุณ มันจะเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์ในการที่แฟนบอลทุกๆคนในสนามหนุนหลังคุณ แต่ผมต้องพูดว่าผมคงไม่รีบร้อน ผมยังอายุน้อยมากๆ สิ่งเดียวที่ผมมุ่งมั่นเท่านั้น คือทำให้ดีขึ้นกว่าเดิมในแต่ละวัน พัฒนาและเรียนรู้จากนักเตะที่มีประสบการณ์ในลีกนี้ อาทิป๊อกบาหรือแรดฟอร์ด ที่มีประสบการณ์ในฟุตบอลรูปแบบนี้ หลายๆสิ่งเกิดขึ้นไปแล้ว เช่นเดียวกับการย้ายมายูไนเต็ดในปีนี้ ผมยังถูกเรียกติดทีมชาติเป็นครั้งแรก ซึ่งเป็นดั่งความฝัน คุณทราบดีว่าสำหรับเด็กที่เกิดและเติบโตในประเทศของพวกเขา การได้เป็นตัวแทนให้ทีมชาติของตนเอง เป็นเรื่องที่เร้าอารมณ์อย่างมาก ผมเกิดและเติบโตที่ไอวอรี่โคสต์ดังนั้นการได้เล่นและทำประตูให้ทีมชาติของผมในตอนอายุ 18 ปี จึงเป็นเรื่องที่ผมไม่เคยคาดคิดมาก่อน ผมหมายถึงแน่นอนว่าผมคาดหวังกับการเล่นให้ไอวอรี่โคสต์ในสักวันหนึ่ง แต่ไม่ได้คิดว่าจะเกิดขึ้นเร็วในตอนอายุ 18 ปี ดังนั้นตอนที่ผมถูกเรียกติดทีมชาติหนแรกในช่วงอายุ 18 ปี มันจึงเป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อสำหรับผม มันเป็นเรื่องที่แสนพิเศษในการเป็นตัวแทนทีมชาติของคุณ แต่ผมตระหนักว่ามีหลายสิ่งที่ยังต้องทำและเข้ามาหา ผมต้องพัฒนาไปอย่างช้าๆ แต่แน่นอนผมต้องฟังคำแนะนำจากโค้ชของผม ในตอนที่ผมมีโอกาสลงเล่นให้ทีมชุดใหญ่ยูไนเต็ดมากกว่านี้ มันจะขึ้นอยู่กับผมในการแสดงคุณค่าของตนเอง และแสดงให้เห็นว่าพวกเขาคิดไม่ผิดที่ดึงผมมาร่วมทีม ในตอนที่โอกาสผมมาถึง ผมพร้อมจะคว้ามันไว้ แต่ผมจะใช้เวลาของตนเอง ผมไม่รีบร้อน นี่คือตัวตนที่ผมเป็น และมันกำลังจะส่งผลดีกับผมมาจนถึงตอนนี้ หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ